หน้าตาน่ารักจังซี่อายุเท่าไหร่แล้วจ้า
18 ปีแล้ว
18 ปี
แม่น
18 ปี ไงคะพี่ มีหมอยไว้
แกว่าอะไรนะ
คบกันไหมไม่หรือได้ตอบแค่นี้พองั้นฉันจะปล่อยแล้วนะ
คบแค่ไหนอะ
มีอะไรกันน่ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
มีอะไรกันแค่วันสองวันหรือว่า
แกไม่เคยเห็นเหรอ
ใช้น้ำหอมจากปารีสดับกลิ่น
ฉันหอมจากปารีสฝรั่งเศสเลย
Yes, sir.
ยี่ห้ออะไรฮะ
จิบรอด
ฮะ
จิบรอด
อะไรนะ
จิบรอด
ช้าช้าชัดชัด
ทิพรสทุย
โอนเงินให้หนูหน่อย
อะไร
ฟังไม่ผิดหรอกโอนเงินมาให้หน่อย
ให้โอนเงินให้เหรอ
ใช่1,200,000จะไปทำนม
1,200,000 1,200,000
อืม
พอเหรอ
พอสิทำไมจะไม่พอล่ะ
ไม่เงินกูนี่พอเหรอเงิน
จบเลิกกัน
เขาดูถูกหน้าตาหนูไว้ว่าหนูว่าขี้เหร่หนูยังงงว่าหนูขี้เหร่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ กลับบ้านไป ส่องกระจกลูกเอ้ย
สวยเลี่ยราดมากเลยนะครับ คือสวยไม่ปรึกษาใครสวยไม่เกรงสวยจนหน้าทำปืนลั่นใส่ครับ
ดิฉันมั่นใจในตัวเองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครีมรองพื้นยี่ห้ออะไรครับ
บาจาค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ครีมรองพื้นอันนั้นครีมรองเท้าครับ
ดิฉันเป็นคนที่มั่นใจมากเพราะดิฉันไป3จังหวัดชายแดนและผู้ก่อการร้ายไม่ยิงดิฉันนะคะ
มีของดีเหรอครับ
เขานึกว่าดิฉันตายแล้วค่ะ ขอโทษนะคะมีสโลแกนส่วนตัวค่ะอีพวกหน้าสวยไม่ค่อยได้แดกแต่อีพวกหน้าแปลกอย่างดิฉันได้แดกทุกคืนค่ะ
มึงเอาปากมึงเอาหยังลอง
เอามึงว่ากูผู้ขี่ร่องสติ
กูก็ว่ามันแมนใจเฮีย
ผู้ขี่แม่งสิอยู่ใกล้ดังปานนี่สินอนได้ตีเหม็นขี่มันขึ้นตัว
มึงไงกูอดมึงไหนได้กี่แหลม
อดกูยังขับกูแล่นพาบ้านโดดยัง
เศร้าเศร้าอีจันสีเศร้าเศร้า มึงเศร้ารถมึงยังมาสู่กับเมียกู
บอกมัน
เออเมียกูเนี่ยกูเลี้ยงไว้ทักกัดโดยเฉพาะละ
แม่น่ะมึงได้เมียหมา มันได้เมียหมาตัวบอกนี่
หมาเหรอมึงอีหมาแม่ม่าน
มึงหมาว่ามีลูกเขาปลูกว่าพ่อหน้า เงี้ย
ทั้งเถียงนี่คักเนาะ
หมดเท่านั้นเดี๋ยวกู
เสี่ยวลูกมึงออกมึงนี่เด้
สาถูกกูหังขี่ข้านม่านดน ออกแน่
กูสิสีปากมึงได้กี่แหลม
สีกแน่กูกินข้าวข้ามละตีบแน่ ยัดข้าวแค่เดียวแล้วโลด โอ้ย
มึงเด้อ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 อีแหลม
กูละกูละกูละ วันพื้นอื่นดอกกูละกูละ
ไอ้ครับ
คะ
เวลามีดบาดร้องไงครับ
โอ้ย
บาดสองครั้งร้อง
โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย
แล้วถ้าสมมุติโดนอีโต้ฟัน
โอ๊ย เฮ้ย
รบกวนฝ่ายเสียงเก็บเสียงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ
แล้วน้องเคยมีผัวไหมล่ะ
แล้วแม่ม่ายแล้วผัวที่ไหน ถามว่า
อ๋อแม่ม่าย
ค่ะ
แล้วเคยได้ไหมผัว
ได้มั่งก็อย่างนั้น มันประปรายอ่ะปีนี้ ไม่เยอะ
ได้ผัวมันปลูกฝรั่งเลยนะ
ไม่เอานะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นไงไม่รู้ สงสัยไม่ได้ห่อถุง ได้ผัวก็อยู่กันลำบากขี้เกียจหาอยู่คนเดียวดีกว่าจะได้เป็นผู้หญิงหลั่นล้า
ไม่หาแล้วผัว
ไม่เอานะเบื่อ
เหตุผลอะไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ